เป็นน้องผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ครับ
บอกว่ามีแฟนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะคบกันมา หก ปี
โอ้
พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ตอนนี้แฟนเรียนจบแล้ว ส่วนตัวเองเนี่ยเรียนต่อปริญญาโท วางแผนว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคต ปัญหานี่อยู่ที่ตัวดิฉันเองค่ะ น้องคนที่ถามนะคะ
อืม
บอกว่าตลอดเวลาที่คบกันไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กันเลย ต่างคนต่างบริสุทธิ์ทั้งคู่ อันนี้ขอรับรองนะคะว่า
อืม
บริสุทธิ์แน่นอน เวลาที่อยู่ด้วยกันสองต่อสองเนี่ยตัวน้องเนี่ยเขารู้สึกว่าแค่นี้ก็ผิดแล้ว ถ้ามีอะไรกันจริงคงรู้สึกผิดต่อครอบครัวมาก ทำให้เขาต้องรอมาโดยตลอด ก็จะมีการยื่นข้อเสนอว่าเอาไว้เรียนจบก่อนนะ ทำงานก่อนนะ จนกระทั่งปัจจุบันเขาทำงานแล้วรับผิดชอบดิฉันได้ แต่ดิฉันก็ไม่สามารถมีอะไรกับเขาได้ มีความรู้สึกว่ากลัวเจ็บ ดูหนังโป๊ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่ากลัว ไม่มีอารมณ์เหมือนคนอื่น แฟนก็เป็นคนดีมาก แล้วก็ไม่อยากเสียเข้าไป ช่วยให้คำปรึกษาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีการให้ข้อเสนอใหม่ค่ะ
อืม
ว่าจะยอมมีอะไรกันในวันเกิดเขาในสองเดือนข้างหน้า เขาก็คงหวังไว้สูง แต่ดิฉันยังสับสนอยู่เลยค่ะ
ท่านโดยความส่วนตัวนี้ก็ถ้ายืดเวลาจนถึงแต่งงานได้น่าจะดีกว่า
อืม
มันเพราะนั่นหมายถึงว่าเราจะได้มั่นใจได้แล้วก็ชัวร์ได้ว่านี่คือคู่จริงๆของเรา
อืม
แต่กรณีนี้
ค่ะ
มีความผูกพันกันไปแล้วแล้วก็มีการเหมือนกึ่งๆคล้ายๆสัญญากันไปแล้วผมว่าเริ่มสุดเราอาจจะต้องเริ่มปรับมุมมองใหม่ว่าจริงๆเรื่องของเพศเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือเรื่องที่เป็นเรื่องที่อับอายหรือเรื่องผิดว่าเรื่องของเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์กันก็ไม่มีชีวิตเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเพศสัมพันธ์ที่ดีนั้นต้องดำเนินไปตามครรลองของธรรมพอปรับส่วนของความคิดซึ่งนี้อาจจะได้แก่การที่น้องค่อยศึกษาเรียนรู้เรื่องของความรักเพราะ
ครับ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าแทนที่น้องจะเน้นประเด็นว่าตรงนี้คือเซ็กคือร่วมเพศอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่เซ็กยังหมายถึงร่วมรัก
อืม
ร่วมรักคือเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกที่ดีๆความห่วงใย
ครับ
ผ่านการสัมผัสที่มีเกิดขึ้นในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์กัน
อืม
พอหลังจากนั้นนะครับผมแนะนำว่าน้องก็เริ่มจากการสัมผัสก่อนสัมผัสเช่นเข้ามาถึง
จับมืออะไรเงี้ย
นะครับช่วงสองเดือนเนี่ยจับมือกันแล้วก็ลองรู้สึกซิว่าเรารักเขาเราอยากจะบอกเขาผ่านสื่อทางภาษากายแทนแล้วค่อยมีการหอมกันมีการจูบกัน
อืม
นี่คือเริ่มทีละ step
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่ให้น้องเนี่ยคุ้นเคยนะครับโดยที่ครั้งที่มีตรงนี้น้องอาจจะไม่ต้องลงเอยด้วยการมีเพศสัมพันธ์ให้ชินก่อน
ครับ
พอปรับจนรู้สึกว่าชินแล้วน้องอาจจะขยับมากขึ้นก็คือจากที่เคยแค่กอดจูบอาจจะเป็นการสัมผัสนวดให้กันเบาๆมีการอาจจะเปลือยเฉยๆอาจจะเปลือยแค่ครึ่งบนครึ่งล่างอะไรก่อนก็แล้วแต่
แหมคุณหมอ
นะครับ
อ่า
ทีละครึ่ง
โอ้แต่ผู้ชายนี่มีความอดทนสูงนะคุณหมอ
อืม
คบกันตั้งแต่อายุสิบเก้า
หกปี
ยี่สิบนะเออหกปีเนี่ยตอนนี้ยี่สิบห้า
ใช่
หกปีก็สิบเก้า
ใช่
แล้วก็โอ้โห รับรองเลยว่าไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าด้วยความรักที่เขามีฮะในที่สุดเขาจะพอผ่านไปได้
อืม
เพียงแต่ว่าต้องอาศัยระยะพอ
อืม
เออ
คุ้นกันมากขึ้นความรู้สึกของความกระดาษหรือเหนียมอายก็จะลดลง
อืม
อืม
เพราะว่าข้อดีคือเขามีพื้นฐานเรื่องของความรักเป็นทุนเดิม
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีแต่เรื่องของกามารมณ์เพียงอย่างเดียวอาจจะยากหน่อย
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ